ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวภาคนี้นะครับ เราจะมาเล่น map นะครับ ที่มีชื่อว่า The Dangerous West นะครับ เป็น map ผจญภัยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น Texture Pack บังคับนะครับ คือกึ่งบังคับกึ่งอะไรก็ไม่รู้นะครับเหมือนแบบเขาให้เลือกได้มี สอง อันนะครับ แล้วพอดีนี้มันอยู่ด้านบนก็เลยเลือกโหลดมานะครับ รู้สึกมันจะเป็นแบบ High Definition ด้วย เหมือนจะเป็นแบบ High Def นิดนึงนะครับ พอเปิดมาปุ๊บนะครับ เราก็มาเกิดอยู่ในนี้ห้องนี้ game mode ของเราถูกเปลี่ยนเป็น Adventure Mode นะครับ ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าเฮ้ยเห็นซอมบี้หรือเปล่านะครับ บอกว่าถ้าไม่เห็นเนี่ยนะครับ ปรับระดับความยากให้เป็น normal นะครับ แต่เราก็ normal อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ให้แล้วก็ให้แบบโหลด map มาใส่อีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ด้านหลังเรานะครับ ก็จะมีให้เลือกว่าเราจะเล่นในระดับยาก normal หรือ hard นะครับเอา normal นะครับ แปะเรียบร้อยครับ โอ้โห เสียง texture pack เสียงด้วย อันนี้นะครับ บอกว่า never บอกว่าห้ามปรับระดับความยากเป็น peaceful โดยเด็ดขาดนะครับ ห้ามทุบบล็อกนะครับ จนกว่าจะมีสั่งให้ได้อะไรประมาณนี้นะครับ บอกว่าให้ไปตาม ให้ไปตามเนื้อเรื่องอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วเขาบอกว่า no hidden chest นะครับ ก็คือแบบไม่ต้องแบบพยายามออกนอกเส้นทางมากจนเกินไปอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะมันไม่มีกล่องอะไรซ่อนอยู่นะครับ ซึ่งแบบแบบ adventure บางครั้งเนี่ยนะครับ มันจะมีแบบซอมันจะมีหีบซ่อนอยู่อะไรอย่างเงี้ยแบบให้สะสมแต้มอะไรอย่างเงี้ย Play with Max Brightness อ่าระดับความสว่างสูงสุดเปิดปรับสูงสุดแล้วมันก็สว่างได้แค่นี้นะครับ Read the book นะครับ อ่านหนังสืออันนี้ช่องใส่คุณทาวคีเอา read the book โอ้โหเอ้ยอืม texture pack เสียง <coughs> นี่กุญแจ มาอ่านกันแล้วกันนะครับ เอาเดี๋ยวอันไหนวะเนี่ย มีสองอัน อันนี้ อันนี้ อันนี้คือ quest นะครับ ที่เราต้องทำ ส่วนนี้ก็คือเนื้อเรื่องนะฮะ The Dragon West นะครับปึ๊บนะครับ โปรไฟล์เรานะครับ เราชื่อไอ้นี่นะครับ บอกว่าเราเนี่ยต้องการตัวนะครับ แม่งฟอนต์อ่านยากมาก เราเนี่ยมี <coughs> เราชื่อนี้นะครับ เราอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะครับ เราเนี่ยต้องการตัวนะครับ คือมีค่าต้องการตัวค่าหัวเออห้าพัน ยู เอส ดอลลาร์นะครับ คือให้เอามาก็ได้ทั้งเป็นทั้งตายอะไรอย่างนี้ได้หมดนะครับ เนื้อเรื่องนะครับ บอกว่าเรานะครับ เกิดในเมือง Fairy Fairy Last Western City Name เราเกิดในเมืองนะครับที่ใหญ่นะครับ ชื่อว่า Mark Village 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 นะครับ A few months ago you ผมอ่า texture pack อ่านยากมาก <coughs> you want I'll buy food your wife and your นะครับหลายเดือนที่ผ่านมานะครับ เราก็ไปซื้ออาหารนะครับสำหรับ เอ่อ wife ภรรยานะครับ แล้วก็เพื่อตัวเราด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ ปกติแล้วนะครับ เราใช้เวลาสักชั่วโมงนะครับ but you soon แหมฟอนต์ นี่เลย เฮ้ย <coughs> อันนี้แหละ นี่แหละ ง่ายดี ไม่ต้องลำบากลำบนมากนะครับตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะครับ ชั่วโมงถัดไปนะครับ โอเค แต่คือเราเอาตังไปไม่พอนะครับ พอเรากลับไปถึงบ้านปุ๊บเราเราก็จับภรรยานะครับ มาก อืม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 นะครับพูดง่ายๆคือว่าเรามันชั่วนั่นเองนะครับ You have to run for your life นะครับ เราวิ่ง คือแบบมีการยิงปืนนะอย่างนี้แล้วกันถ้าใครอยากอ่านก็ไปอ่านเอาเองนะครับ เพราะว่าขี้เกียจนะครับ ขี้เกียจแปลเพราะบางคนไงแบบดูแค่ดูแค่ภาพเฉยๆอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ เราก็บอกโอเควิ่งเพื่อชีวิตนะครับ <laughs> ไม่ใช่เพลงเพื่อชีวิตนะ วิ่งเอาชีวิตรอดอะไรอย่างนี้นะครับ เข้าเกียร์หมาไปเลยอย่างเงี้ยครับ แต่ตอนนี้นะครับ เราก็อยู่ในตอนนี้นะครับ สถานที่ปัจจุบันของเรานะครับ เราก็อยู่ในเมืองเมืองหนึ่งนะครับ เป็นเมืองที่เล็กมากนะครับ มันถูกเรียกว่า Middle Days Middle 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 นั่นแหละ <laughs> มันนะครับ เราอยู่ในเมืองเมืองนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปหาตังค์นะครับ ที่จะ buy yourself ก็คือเราก็มามาเนี่ยนะครับ เพื่อจะหาตังค์นะครับ แล้วก็คือเพื่อจะแบบหาม้าเพื่อจะกะเพื่อจะแบบเขาเรียกไงหุบปากหรือหาม้านะครับ เพื่อว่าเราจะได้แบบ travel นะครับ ก็คือแบบเดินทางต่อไปนะครับ อันนี้คือ quest นะครับ เหมือนแบบว่าเราต้องทำอะไรนะครับ อันดับแรกนะครับ <coughs> หางานนะครับ ที่สถานีรถไฟนะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องไปแบบแบบเยอะจังเราไปในเมืองนะครับ หาอาหารหาอาวุธ หาเสื้อเกราะนะครับ ที่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการแบบ เออเนี่ยทำสถานีรถไฟอะไรอย่างนี้ อุโมงค์รถไฟอะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ย need to travel the mountain so they are in need of dangerous job but it pay well นะครับ คืออันดับแรกเนี่ยครับ เราก็คือไอเนี่ยไอไองานเนี่ยครับ มันอยู่ อยู่ตรงภูเขาอะไรประมาณนี้นะครับ คือไอ้พวกเนี้ยนะครับมันเป็นงานที่อันตรายนะครับ แต่ก็ได้ตังค์ดีนะครับ คือเหมือนแบบเราจะต้องหาของก่อนนะครับ เพื่อว่าอาหารอาวุธอะไรประมาณนี้นะครับ คือเรามามาหาของฟรีในเมืองนี้นะครับ แล้วก็แบบเตรียมตัวพร้อมนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำงานไอ้นั่นนะครับ อันนี้ก็คือเป็นกุญแจ อันนี้เป็น texture pack Good Morning นะครับ แต่ตอนนี้มันก็ Good Night นะฮะทวาวกุญแจเมือง ตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เปลี่ยนชื่อจากในหนังสือนะครับ เป็นชื่อเราก็คือชื่อในเกมของเรานั่นเองนะครับให้โย อันนี้เป็น West Western West ตะวันตกนะครับ ก็คือแบบเหมือนเหมือนคาวบอยเหมือนแบบเมื่อกี้เดะเลยนะครับ ฮัลโหล เปิดประตูได้ไหมเฮ้ยเปิดได้ด้วย ค่ะขี้เกียจฆ่ามัน เปิดได้เปิดได้เปิดได้ไอ้โยเหมือนพวกสัตว์พวกนี้เขาถูกโดนยา slowness ไว้นะครับ มันไม่ขยับอะไรเลย ซูมปุ๊บไม่ขยับเลยสงสัยโดน slowness ติดไว้สักล้านหนึ่งนะเนี่ย ตอนนี้เราทุบอะไรไม่ได้เลยนะครับ <laughs> ยกเว้นหญ้า ไม่ได้ตั้งใจครับ อ่า Farmer John ฮัลโหล ฮัลโหล Hello partner welcome to my home can I do เอ่อ what can I do for you นะครับบอกว่าเฮ้ยหวัดดีอะไรอย่างงี้ตอนเข้าสู่บ้านนะครับให้ช่วยอะไรไหมเราก็บอกว่าอืมอยากอยากหาอะไรแบบยังไง I'm just looking for some food นะครับอยากหาอะไรกินบ้างนะครับไอ้นั่นก็บอกว่าได้ไปคำมาพาย อ่ะมันก็แบบมีค่าใช้จ่ายเหมือนกันนะ แต่บอกอะไรให้จะบอกอะไรให้นะ ถ้าจับปลามาให้ฉันนะแล้วเดี๋ยวฉันจะเอาขนมปังเนี่ยนะ เอามาให้เลยนะครับ I have a fishing rod in near shed front of my house use it นะครับเขาบอกว่ามีที่ตกปลานะครับ อยู่บริเวณหน้าบ้านเขานะครับ ใช้มันนะครับ มีตกปลาอยู่หนึ่งอันนะครับ แล้วบ่อตกปลามันอยู่ไหนวะ บะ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  บะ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  อืมอืมยังอุตส่าห์มีแหล่งน้ำนะ <coughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตกปลา ตก เฮ้ยมันคือมัน หนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบกสี่ห้าหกจิงจกปึ๊ดใจอ่ะ หนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบกโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โอ้อ้าวโอ้โอ้ อ่า แล้วไอ้ไอ้ตัน farmer คนนั้นเขาจะเอาปลากี่ตัวไม่รู้นะ เดี๋ยวปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สักอีกสักอัน ช่างมัน ฮัลโหลลุงนี่เราได้ปลามาแล้ว สวัสดีครับพี่ farmer ไอ้ในนี้มีอะไร ไม่มี ปลา อู้ บอกอุ้ยขอบคุณที่ช่วยนี้ครับนี่คือขนมปังแล้วหลอนอันนี้เราก็มี อ่ะ ลุงผมใจดีผมให้ปลาลุงอีกตัวเลยอ่ะผมไม่เอาละปลามันดิบนะครับขอบคุณมากสำหรับขนมปังนะลุงนะ เออไม่เป็นไรร้อน ข้างบนโลลุงเตียงลุงเนี่ยทำยังว่าอืมลุงนอนได้ไหมเนี่ยฮะ เตียงทำจาก carpet นะครับ carpet ก็คือพรม อ่าเราก็มาดูทางด้านนี้ต่อเลี้ยวขวาแล้วกันอ่าเลี้ยวซ้ายแล้วกันอ่าเลี้ยวขวาแล้วกันอ่าเลี้ยวซ้ายแล้วกันอ่าเลี้ยวทางไหนสักกะเลี้ยวหนึ่งอ่าเลี้ยวนี้แล้วกันนะ เธอเด้อ อันนี้มัน ฮัลโหลพี่ working ทำไมมันไม่ขยับเลย ฮัลโหล ไม่มี saddle นะครับ Dear Diary this this dang donkey can when you jump took me but how to help him how up the nose oh well I ก็ต้องแบบ มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับ มันไม่ช่วยอะไรเลยอ่ะเอาคืนไป เอาหนังสือกลับเก่านี่ก็คืนไปด้วยอ่ะ คือ นี่ก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้ถูกผูกเชือกเอาไว้นะครับ แต่มันก็สงสัยโดนยาสโลเนกันทั้งเมืองนะฮะ อืมอืมหน้าต่าง เฮ้ย art ไว้เฮ้ย art อะ art อะโอ้ City Hall City Hall คล้ายๆกับที่อยู่ <coughs> มาเปลี่ยน texture pack ปึ๊บไม่ใช่นี้ ไม่ใช่นี้ ไม่ใช่นี้ อ่า แห้งเลย แห้งเลย ฮ่าฮ่าฮ่าเว้ย What ตายแล้ว นี่เราคุยกับเอเลี่ยนหรือไงวะเนี่ย เฮ้ย เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ มันบ้าปะ บอกว่า เอ๊ะจีบ้าปะ ใครบ้าวะ ไม่นะครับแอมเบอร์นะครับ กับขวด ฉันเราไม่อยากคุยกับมันเลย มันมันหาว่าเราบ้า แกบ้าปะ อันนี้ธนาคารนะครับสำหรับชุมชน อุ้ย บอกว่าถ้าเกิดเราต้องการมันนี่เนี่ยนะครับ ถ้าเราต้องการมันนี่ ถ้าเราต้องการเงินนะครับ ให้ไปทำงานนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติเราต้องการอาวุธนะครับ ให้ไปหาตำรวจนะครับ ที่บ้านหลังถัดไป มันพูดภาษาอะไรของมันวะเนี่ย ตายละ เหมือนเหมือนดูไอ้หนังเรื่องไอ้ตัวเหลืองๆนั่นเลยฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมจุบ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  texture pack นี่มันยังไงเนี่ย แล้วเสียงเปิดประตูเหมือนซอมบี้พังประตู อันนี้ ร้านขายของทั่วไป สวัสดีครับ เขาบอกว่า you you for today this ก็คือบอกว่า หุบปากได้ไหมเนี่ยจะ จุ้งมันจริงๆเลยเนี่ย คือเขาบอกว่าเนี่ย อย่าขโมยกล้ายังไงนะครับ มาขโมยของนะครับ เขาจะจับตาดูเรานะครับ ว่าเราขโมยของนะครับ คุยภาษาอย่างนี้ใครจะไปตรัสรู้รู้เรื่องไหมเนี่ยฮะ มีอะไรเนี่ย กระถางต้นไม้นะครับ ไม่เอาหรอก เฮ้ย ดาบจิกเลย เขาไม่รู้หรอก เขาขายของสวนนะครับ เขาไม่ได้ขายดาบนี่ ต้นไม้ อ้าวข้าวเราไปอีก นี่อะไรขนมปังนะฮะ เห็ด ดาบ โกลเด้น อุปกรณ์สวมใส่ปั๊บกางเกงทองเฮ้ย จีบาปะ อันนี้ฐานจิกเลย ฐานจิกเลย เชน แตงโมอู้ texture pack สีน่ากินมาก บายบาย โมโลได้กระจกเพื่ออะไรไปละบายบายโชคดีฮะ ขอบคุณมากนะครับสำหรับอุปกรณ์ใช้ฟรี อันนี้มีอะไรได้บ้างมีฐาน จิกเลยปุ๊บได้ emerald ได้สองอัน จีบาปะไม่ ภาษาอะไรก็ไม่รู้ สถานีตำรวจ ฮัลโหล emerald สิบอันได้ดาบ อืม นี่เปิดไม่ได้ อันนี้ เสียงอะไรวะ ใครชื่อจิวะจิบ้าปะจิบ้าปะเฮ้ยในนี้ใครชื่อจิมีไหม ฮะใครคนที่มาดูนี้คงไม่มีใครชื่อจินะมันอาจจะ โดนเกมนี้ด่าตลอดเลยนะครับจิบ้าปะจิบ้าปะ เห็นไหม ทุกคนพูดเป็นเสียงปากเสียงเดียวกันหมดเลยนะว่าจิบ้าปะ โอเคอันนี้เขาบอกว่า bring back bandit brain from เขาบอกว่า bandit bandit ก็คือโจรมีโจรด้วยเหรอ Bandit back the bandit brain from นี่ คือเขาบอกว่าต้องเอา คือต้องเอา เอาสมองอ่ะสมองของโจรอ่ะโจรมีสมองด้วยเหรอ เอาสมองของโจรเนี่ยครับ จาก barber อ่าแล้วก็เพื่อจะได้เก็บดาบอันนี้ไว้แต่แล้วตอนนี้เรายังเอามันไม่ได้นะฮะ อันนี้ ไม้ barber ไหน เดี๋ยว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 ปิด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 ไม่ได้ว้า ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเตือนกันล่วงหน้ากันหน่อยสิ เอ้ยโอ้ยยิงเรามันยิงเรา อะไรวะ bandit brain อะไรวะโอ้โห bandit อยู่ในร้านนี้เหรอ ฮะ เล่นจะเกือบเดี้ยงเลย ตรงนี้ร้าน สวัสดีครับ ร้านหมอผี อย่าว่าแต่ร้านหมอผีเลยทั้งเมืองนี่มันก็เหมือนเมืองผีอยู่แล้วพอยิงไอ texture pack เนี่ยด่าคนที่ชื่อจีอยู่นะจีบ้าป่ะจีบ้าป่ะ สงสัยเราได้ภาษาพูดใหม่ละ อืมข้างบนนี้พาไปไหนฮึบจึ๊บจึ๊บ น่ะ ฮัลโหล ไม่บ้า แล้วขึ้นมาใหม่วันเนี้ย เริ่มจะชักทนไม่ไหวแล้วนะกับไอ้เสียงเนี่ย แบบแบบ เปิดเด็เปิดเด็เปิดเด็ ฮัลโหล เขาบอกว่านี่นะครับ <coughs> เขาบอกว่า เขาบอกว่าขออภัยเฮ้ยเจ้าหนูขออภัยนะ แต่ไม่มีทางที่จะคุยด้วยแล้วนะครับ I'm being hold in hospital คือบอกไม่มีเวลาที่จะพูดด้วยแล้วนะครับ เพราะว่าอะไรไม่รู้ว่า being อยู่ในโรงพยาบาลนะครับ โอเค ฟังนะ เอาเอาปืนนะครับ ออกจากเชสนะครับ ตรงหน้าร้านหรือหน้าห้องนี้นะครับ แล้วก็มาหานะครับ ถ้าเกิดเราทำอย่างนี้นะครับ เราสามารถเก็บปืนเอาไว้นะครับ แล้ว ไอเนี่ยมันก็จะคอยช่วยๆเราตลอดทั้งเมืองนะครับ ตึบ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  Break glowstone if your heart are missing อ่า เราเราเลือด เราเลือดไอ้นั่นละ เลือดเรา missing แล้ว เมื่อกี้เราโดนซัดกับโจรมา Bandit Heart หัวใจของโจร หก heart เอาหัวใจของ Bandit มาหกอันนะครับ Bandit Heart หัวใจมาหกอัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เฮ้ย อู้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  Amazing แล้วนะครับ เขาบอกว่า หลังจากนะครับที่เรา ได้ดูหมดแล้วนะครับ ค่อยกดปุ่มด้านนอกนะฮะ นะครับ จีบ้าปะ แน่ โอเคครับ เรายังไม่กดปุ่มอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะเรายังไปไม่ครบทั้งเมืองเลย แล้วเรายังมีสมองของโจรอยู่เลยนะฮะ ตอนนี้เราก็ตึ๊บโรงพยาบาล สเกลอีกแล้ว ปืน ปืนอยู่ไหน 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 ปืน ปืน ใส่ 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 โอ้ เป็นโจรเลยเว้ย อู้ อู้หายใจไม่ออก อู้ โอ้โห เนี่ยโรงพยาบาลทำไมมันเต็มไปด้วยอะไรวะเนี่ยหนึ่งสอง ไอ้ยะไอ้ยะอ่ามันยิงกันเองแล้วครับเอามันยิงเราฮะ อ่าอ่าอ่า อะไรวะเนี่ยเอ้ย มา อุ้ย โทษ โทษครับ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 โทษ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  โทษไปตี เอ็น พี ซี เฉยเลยอาหารอยู่ไหนแตงโมกินก่อน โอ้โห โหดูเสียงกินดิ โอ้โห โอ้โหมีเสียงเลยด้วย เฮ้ยพักก่อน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  อ๋อเขาบอกว่าช่วยด้วยอ๋อนี่นางพยาบาลเหรอไงเนี่ยเขาบอกว่าช่วยด้วยแบนดิตนะครับช่วยด้วยโจรบุก แป๊บนึง เหนื่อยเหมือนกันเข้าใจไหมแล้วนี่เราแต่งตัวแม่งเหมือนโจรเลย ขอพักพักรบก่อนนะฮะ เออ เออหืมเหม็น ทำไมว่าเมืองนี้โจรเยอะนะเนี่ย เออเออไม่ไหวแล้วมันยิงแล้วมันยิงแล้วมันยิงแล้วมันมาแล้วโอ้ โอ้ เฮ้ย สวัสดี ขนแกะ โอ้โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วเราแก้ไข สถานการณ์โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วโอ้แล้วโจรมันจะมาบุกอะไรวันนี้ โทษนะเมื่อกี้แอบตีไปนะครับเพราะไม่รู้เรื่องนะครับเอาขนแกะมาแลกนะครับแล้วเอาขนแกะจากไหน ไม่รู้นะครับโอเคเราช่วย bandit เรียบร้อยนะครับไม่ใช่ช่วย bandit ช่วย เอาโจรออกไปเรียบร้อยนะครับใช่ไหมครับอ้าวพี่ออกมาทำไมเนี่ย พี่เข้าไปเหมือนเดิมเลยไป ไปพี่เข้าไปเหมือนเดิมไม่ต้องออกมาที่เดิมแหละ โอเคตอนนี้เราก็ช่วยตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้วตรงตรงนี้อะไรเอ่ย อู้หมอผีอีกแล้ว